ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ครัวคุณทรายนะคะจะมาทำยำหัวทือนะคะหัวทือนี้เราปลูกเองนะปลูกเองตะไคร้ก็ปลูกเองค่ะหัวทือนี่ก็มีสรรพคุณแก้จุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อนะคะช่วยขับลมได้ดีเลยค่ะ ส่วนประกอบเราก็จะมีหัวทือค่ะพริกไทยดำเม็ดนะคะกะปิตะไคร้ค่ะปลาทูเข่งแล้วก็เกลือค่ะเกลือไม่ต้องเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการวิธีการตำเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการตำเลยนะคะ ค่ะ เมนูนี้คือแม่เคยทำให้ทานค่ะก็เลยจำได้ก็เลยพอดีมีต้นหัวทือก็เลยขุดมานะขุดมาลองทำให้ให้ให้ท่านผู้ชมดูค่ะอันดับแรกเราก็จะใส่ ใส่เกลือลงไปก่อนนะคะเกลือครึ่งช้อนชานะคะไม่ต้องเยอะเพราะเดี๋ยวเราใส่กะปิด้วยนะคะแล้วก็พริกไทยดำนะคะพริกไทยดำเราใส่ให้หมดเลยค่ะ มันต้องออกเผ็ดร้อนนะคะ แล้วเราก็ตำค่ะตำพริกไทยลงไปก่อนนะตำให้ละเอียดค่ะ ตำให้ละเอียดเราจะใส่ตะไคร้แล้วก็หัวทือลงไปค่ะ ค่ะตำพริกไทยเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะใส่หัวทือนะคะลงไปเลยค่ะ หัวทือนะใส่ไปหมดนี่เลยค่ะ แล้วเราตำ ตำให้ละเอียดเลยค่ะเดี๋ยวใส่ตะไคร้ต่อนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้นะคะลงไปนะตะไคร้เราซอยซอยไปแล้วนะคะใส่หมดเลยค่ะ ตำให้ตะไคร้หัวทือพริกไทยดำนะคะละเอียดนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่กะปิใส่ ปลาทูค่ะลงไปค่ะ ตำแล้วกลิ่นหัวทือออกนะคะหอมหอมมากเลยค่ะหัวทือ ถ้าเรามีผักโหมนะคะถ้าเรามีผักโหมใส่นะใส่ด้วยก็ได้นะพอดีที่นี่เราไม่มีผักโหมค่ะ แม่เคยทำให้กินมันมีผักโหมใส่เป็นใบเขียวๆ ต้องตำใส่รวมกันค่ะทีนี้เราไม่มีเรามีแค่หัวทือ ใครมีหัวทือนะคะสามารถเอามาทำตำย่าได้นะเขาเรียกตำหัวทือนะคะใส่ปลาทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะดีมีประโยชน์มากค่ะ เดี๋ยวรอให้ละเอียดเราจะใส่เนื้อปลานะกะปิค่ะ ค่ะนี่ก็ตำละเอียดแล้วนะคะแล้วก็จะใส่เนื้อปลาทูลงไปเลยค่ะ ปลาทูสองตัวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมาตำนะคะตำให้เข้ากับ หัวทือนะตำให้ละเอียดเลยค่ะ ค่ะเราใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะคะทีนี้ก็ตำนะคะละเอียดแล้วเราก็จะใส่กะปิค่ะกะปิตำน้ำพริกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการชิมนะคะถ้าจืดยังไงเราก็ใส่กะปิหรือเกลือก็ได้นะไม่ต้องออกให้เค็มมากนะคะเพราะเดี๋ยวเรามาคลุกกับข้าวเดี๋ยวข้าวสวยร้อนๆค่ะ นี่เราตำตำให้กะปินะคลุกเคล้ากันกับเนื้อปลา น่าทานนะคะ ค่ะยำหัวทือนะคะเสร็จแล้วนะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะหน้าตาน่าทานนะคะหัวทือก็บอกแล้วนะคะมีสรรพคุณเยอะแยะค่ะแก้จุกเสียดแน่นท้องนะคะท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะคะทานดีมีประโยชน์นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเจอกันในคลิปใหม่นะคะขอบคุณค่ะ